พอได้มารู้จัก ผลิตภัณฑ์ชุดปรับสรีระเนี่ยทำให้แบบรู้สึกมีความมั่นใจขึ้น ซึ่งตัวฉันเองได้มารู้จักชุดปรับสรีระของบริษัทเอลเคนซึ่งเมื่อก่อนอ่ะ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านร่างกายที่ <laughs> ผุๆพังๆนะคะซึ่งอพอได้มารู้จัก ผลิตภัณฑ์ชุดปรับสรีระเนี่ยทำให้แบบรู้สึกมีความมั่นใจขึ้นแล้วก็สุขภาพที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงมันมันอพอมาใส่ชุดนี้มันทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ firm ขึ้นแล้วก็มันทำให้ ร่างกายเรา firm แล้วก็ เห็นส่วนโค้งส่วนเว้าได้มันทำให้เกิดความมั่นใจอะค่ะซึ่งจริงๆแล้ว การที่ว่าเราใส่แบบระยะมันก็ไม่ได้นานนะคะระยะสั้นๆซึ่งมันเห็นผล เห็นผลเร็วแล้วทำให้เพื่อนแล้วคนรอบข้างเขาบอกว่าเอ้ยไปทำอะไรมา เออไปทำอะไรมา จากที่ว่าหุ่นเอ่อน้ำหนักหกสิบกว่านะคะก็ ก็เลยบอกเพื่อนแล้วคนเอ่อลูกสาวนี่เขาจะทราบดีว่าโอ้แม่ใส่ชุดนี้นะแล้วทีนี้พอได้เรื่องสุขภาพแล้วได้เรื่องหุ่นแล้วมันก็เลยทำให้เราอยากบอกต่อนะคะจากที่ว่าไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อน มันก็ทำเป็นแบบอัตโนมัติโดยที่ว่าเออ แล้วเราไปถ่ายรูปโพสต์แล้วจากที่หุ่นแบบพังๆอ่ะแล้วกลายเป็นหุ่นที่แบบโอ้ happy แล้วปกติพี่เป็นคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว จริงๆไม่ต้องทำก็ได้ตรงจุดนี้แต่ด้วยความที่ว่าเราอยากบอกต่อด้วยความที่เราใส่แล้วดี มันก็เลยแบบอ๋อ เกิด ความที่อยากบอกต่อแล้วก็มีรายได้แล้วก็สุขภาพดีตรงนั้นเนี่ยคือตอบโจทย์มากที่สุดแล้วค่ะ